では始めましょう รอบนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องไวยากรณ์เรื่องการบอกความชอบมันเองนะคะคำว่าชอบในภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่าสึกิสึกิแปลว่าชอบนะคะทีนี้เราจะบอกว่าเราชอบอะไรหรือใครชอบอะไรนะคะก็จะมี วิธีการบอกของมันอยู่นะคะก็คือการใช้คำนาม นะคะคำนามคือสิ่งที่เราต้องการบอกนั่นเองว่าเราชอบอะไรนะคะ สิ่งที่ ต้องการบอก ใช่ไหมคะว่าชอบอะไร ชอบ ใช่ไหมคะตามด้วยคำช่วยกะค่ะเราใช้คำช่วยกะกับ คำว่าชอบนะคะคำช่วยกะทำด้วยคำว่าชอบเนาะก็จะเป็น คำนามกะสึกิลงท้ายด้วย des เหมือนเดิมค่ะลงท้ายด้วย des ถ้าต้องการบอกว่าชอบที่เป็นประโยคบอกเล่าเนาะส่วนถ้าต้องการทำให้เป็นประโยคปฏิเสธว่าเราไม่ชอบนะคะถ้าเราบอกว่าเราไม่ชอบอะไรสักอย่างหนึ่ง pattern ข้างหน้ายังคงเหมือนเดิมก็คือคำนามกะนะคะสึกิแต่ว่าเปลี่ยนจาก des เป็น ではありませんเพราะนั้นอันนี้จะเป็นรูปปฏิเสธนั่นเองนะคะถ้าเราบอกว่าเราไม่ชอบอะไรยกตัวอย่างเช่น ไม่ชอบ อะไรดี ไม่ชอบภาษาญี่ปุ่นเนี่ยค่ะนิฮงโกกะสึกิเดวะอาริมาเซ็นหรือบอกว่าชอบภาษาญี่ปุ่นนิฮงโกกะสึกิเดส นะถ้าชอบภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมคะคำว่าภาษาญี่ปุ่นก็คือคำนามมันเองเนาะ นิฮงโกเป็นคำนามเนาะ นิฮงโกกะใส่คำช่วยกะลงไปนะคะเพื่อชี้ว่าคำนามคำนั้นเราจะไปบอกชอบมันเองนะคะ สึ กิเดสแต่ถ้าเราบอกว่าเราไม่ชอบภาษาญี่ปุ่นก็จะเป็น นิฮงโก กะ สึกิเดวะอะ ริมะเซ็นนะคะ ก็ง่ายๆเลยอันนี้ชอบ ภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมคะส่วนอันนี้ ไม่ชอบภาษาญี่ปุ่น นะคะทีนี้เราก็มาดูค่ะหลักการต่อไปก็คือการบอก สังเกตว่าเราใช้คำช่วยวะใช่ไหมคะตามด้วยคำช่วยกะเนาะคำช่วยกะไว้บอกว่าเราชอบอะไรใช่ไหมคะทีนี้มันก็จะมี2แบบค่ะแบบที่1ก็คือการบอกว่า ว่าอะไรคือประเภทหรือหมวดหมู่ของมันนะคะก็คือเป็นหัวข้อใหญ่ๆที่เราต้องการพูดถึงนั่นเอง เนาะมาดูตัวอย่างกันนะคะตัวอย่างกันอย่างนี้ มีของหลายอย่างเลยใช่ไหมคะอย่างเช่นซูชิใช่ไหมคะเกี๊ยวซะมีราเมงใช่ไหมคะแล้วก็มีออมูไลสึนะคะอันนี้เรียกว่าออมูไลสึนะคะอันนี้เรียกว่า เซนเซลืมไปแล้วนะคะว่ามัน เรียกว่าอะไร นิคุบังนิคุมันนะคะนิคุมันนะใช่นิคุมันนะคะก็คือซาลาเปานั่นเองนิคุมันนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ ถ้าดูจากอันนี้แล้วมันก็คืออาหารนั่นเองใช่ไหมคะคำว่าอาหารภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่าเรียวหลีเพราะฉะนั้นเรียวหลีก็จะกลายเป็นประเภทหรือหมวดหมู่ใช่ไหมคะเป็นหัวข้อใหญ่ที่เราต้องการพูดถึงเองว่าไออาหารเนี่ยที่เราชอบมันคืออะไรอ่ะยกตัวอย่างเช่นอย่างเซนเซใช่ไหมคะอย่างอาหารเนี่ยเซนเซชอบกินถ้าดูจากในนี้แล้วเซนเซชอบกิน ออมูไรสึนะคะเซนเซก็จะบอกว่าเรียวหลีวะใช่ไหมคะอาหารเรียวหลีวะโอมูไรสึกะ 好きですนะคะ อาหารเนี่ย ชอบ อะไรในอาหารเนี่ยเราชอบอะไรชอบข้าวห่อไข่นะคะออมูไรสึก็คือข้าวห่อไข่นั่นเอง นะคะในอาหารเนี่ยเราชอบอย่างเซนเซในอาหารเนี่ยเราชอบ ข้าวห่อไข่นะคะก็จะเป็นเรียวหรือว่าออมูไรสึกะ好きですนะคะหรือถ้าเราจะบอกว่าเราไม่ชอบเราก็เปลี่ยนจาก です เป็น ではありませんง่ายๆเนาะ อ่ะทีนี้นะคะ pattern ยังคงเหมือนเดิมกับการใช้ การแต่งประโยคที่เป็นคำนามได้ไหมคะแต่ว่าคำว่าชอบเนี่ยนะคะไม่ใช่คำนามเนาะชอบเนี่ยนะคะเป็น adjective ค่ะ adjective คือการบอกคุณลักษณะนะคะมันคือคำคุณลักษณะนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นการบอกว่ามันคือคำคุณศัพท์นะคะ นั้นการบอกว่าชอบนะคะก็จะเป็นการอธิบายเนาะความรู้สึกของเราพวกนี้จะเป็นคำคุณศัพท์นะคะ อ่ะต่อไปค่ะดูจากรูปแล้วนะคะมีบาสเกตบอลใช่ไหมคะมีบาเลบอลมีเทนนิสมีโกลฟ์เพราะนั้นคำศัพท์ของมันก็คือ หมวดหมู่มันก็คือสโปสนั่นเองนะคะสโปสเพราะนั้นหัวข้อใหญ่อ่ะอย่างเซนเซใช่ไหมคะสโปสว่านั่นนี่ค่ะ อ่ะบาสเกตบอลก็แล้วกัน เซนเซบอกว่าเซนเซชอบบาสเกตบอลใช่ไหมคะในบรรดา ของสปอร์ตเนี่ยในบรรดาของกีฬานะคะเซนเซชอบบาสเกตบอล が好きですนะคะ ประโยคนี้ก็จะเป็นใน คำว่าในไม่มีนะคะเอาจริงๆเนาะแต่ก็พูดได้คือเหมือนแปลภาษาไทยให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะในกีฬาเนี่ยนะคะ หรือกีฬาเนี่ยนะคะเซนเซชอบอะไรชอบ บาสเกตบอล นะคะบาสเกตบอล ยกตัวอย่างเช่นคุโรโกะโนะ คุโรโกะเซนเซจำชื่อไม่ได้แล้วนะคะอ่ะอย่างคุโรโกะหรือสแลมดังนั่นเองที่เซนเซชอบนะคะ ก็เป็นกีฬาบาสเกตบอลเนาะชอบดูนะคะไม่ได้ชอบเล่น อ่ะมาดูหัวข้อต่อไปค่ะ ดูจากรูปแล้วก็เป็นスイカใช่ไหมคะリンゴイチゴバナナพวกนี้ก็คือผลไม้นั่นเองคำว่าผลไม้ในภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่าคุดาโมโนะนะคะคุดาโมโนะ เพราะนั้นคุดาโมโนะก็จะเป็นหัวข้อใหญ่ประเภทหรือหมวดหมู่ของมันใช่ไหมคะสิ่งที่เราต้องการพูดถึงว่าเราชอบอะไร ในบรรดาผลไม้เนี่ยเซนเซชอบอะไร เซนเซชอบส้มใช่ไหมคะส้มภาษาญี่ปุ่นก็จะเป็นมิคัง มิคังกะ 好きですนั่นเองค่ะ หรือเราจะบอกว่าในผลไม้นะคะเซนเซไม่ชอบอะไร เซนไม่ชอบกล้วยนะคะ ก็จะเป็นบานาน่ากะ 好きではありませんนะคะ เพราะนั้นคำช่วยวะในตัวนี้นะคะ เราจะพูดถึงอะไร พูดถึง ประเภทหรือหมวดหมู่ของสิ่งที่เราต้องการพูดถึงนั่นเอง ก็คือเป็นการชี้เฉพาะไปเลยว่าในอาหารเนี่ยเราชอบอะไร เราชอบกินโอมูไรสึหรือในอาหารเนี่ยฉันชอบอะไร ฉันไม่ชอบกินเกี๊ยวซ่าเราก็สามารถพูดได้นะคะ ต่อไปหัวข้อต่อมาค่ะ เปลี่ยนจากประเภทหรือหมวดหมู่เมื่อกี้นะคะ ยังใช้คำช่วยวะเหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าตรงนี้กลายเป็นบุคคล บุคคลนะคะ บุคคลในที่นี้ก็คืออาจจะไม่ได้หมายถึงเราก็ได้นะคะ หมายถึง คนที่ต้องการพูดถึงว่าคนคนนั้นชอบอะไรนั่นเอง คนคนนั้นชอบ สมมติว่าคนคนนั้นชอบ กล้วยอย่างเงี้ยค่ะคนคนนั้นชอบหมา คนคนนั้นชอบแมวประมาณนี้นะคะมาดูค่ะ ตัวอย่างเช่น นะคะมีชื่อเนาะเขาชื่อยามาดะใช่ไหมคะ ยามาดะ ยามาดะดูจากรูปแล้วโอ้ น่าจะชอบแมวใช่ไหมคะ เพราะนั้นยามาดะซังก็เลยกลายเป็นประธานหรือบุคคลนะคะ เราใช้คำช่วยว่าเนาะ ก็จะเป็น ยามาดะซังวะ เนโกะ 好きですยามาดะซังวะเนโกะ好きですนะคะ ประโยคนี้ก็จะแปลว่า ยามาดะซัง ชอบ แมวนั่นเองนะคะมาดูหัวข้อต่อไปค่ะ ชื่ออะไร ชื่อไมซังใช่ไหมคะ ไมซังชอบอะไร ดูแล้วโอ้ ตัวหนังสือญี่ปุ่นเนาะก็ชอบภาษาญี่ปุ่นนั่นเอง แล้วก็จะพูดภาษาญี่ปุ่นว่าไง ไมซัง ไมซังวะ นิฮงโก กะ 好きですไมซังวะนิฮงโกกะ好きですประโยคนี้ก็จะแปลว่า ไม ซังชอบ ภาษาญี่ปุ่น นะคะ ต่อไปค่ะหัวข้อต่อมา ดูจะอ้าวนี่อะไร ประโยคข้างในแปลอ่านว่าอนาตะใช่ไหมคะอนาตะแปลว่าคุณใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นวาตาชิฉันใช่ไหมคะ ประโยคนี้โอ้โหดูแล้วหัวใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับใช่ไหมคะ แสดงว่าโอ้ยฉันชอบคุณแน่ๆนะคะ ฉันชอบคุณภาษาญี่ปุ่นก็จะพูดว่า วาตาชิวะ อานาตะ กะ สึคิ เดส นะคะ อานาตะตรงนี้เปลี่ยนเป็นชื่อคนก็ได้ อย่างยกตัวอย่างเช่นวาตาชิวะยามาดาซังกะสึกิเดสนะคะ ประโยคนี้ก็เป็นฉัน ชอบ คุณ นะคะหรือว่าฉันไม่ชอบคุณเนี่ยฉันไม่ชอบคุณใช่ไหม ก็จะเป็นวาตาชิวะ อานาตะ 好きではありませんありませんนะคะฉันไม่ชอบคุณนะคะ ประมาณนี้เนาะจบแล้วนะคะ เรื่องนี้นะคะ เรื่องการบอกความชอบซึ่งง่ายมากนะคะ ต่อไปค่ะ การใช้โคเลโซเลอาเลและก็โดเลนะคะเขาบอกว่าหลักการใช้นะเหมือนกับโคโคโซโคอาโซโคเลย แต่เปลี่ยนจากสถานที่เป็นสิ่งของนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโคเลมันก็จะแปลว่าสิ่งนี้หรืออันนี้ใช่ไหมคะโซเลก็คืออันนั้นอาเลก็คืออันโน้นนะคะ หรือสิ่งโน้นก็ได้ โดเลคืออันไหนนั่นเองเซนเซลืมนะคะ ขอโทษ เดี๋ยวกลับไปเรื่องนั้นเอาตรงนี้ให้จบก่อนก็แล้วกันเนาะ ดูจากรูปนะคะ ดูจากรูปใกล้จากคนพูดใช่ไหม เพราะนั้นหลักการเหมือนกันนะคะ ก็เป็นโคเลวะฮุนดิสนะคะ อันนี้คือหรือสิ่งนี้คือหนังสือนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ อยู่ใกล้คน อันนี้คนพูดใช่ไหมคะ อันนี้คนฟังใช่ไหมคะ วันนั้นอยู่ใกล้คนฟังก็จะเป็นโซเล โซเลวะเอ็มปิสึเดส อันนั้นคือดินสอนะคะ ต่อมา โอ้อยู่ไกลทั้งคนพูดและคนฟังใช่ไหมคะ ก็จะเป็นอาเลวะเนโกเดส อันนั้นคือแมวนะคะ อันโน้นเองไม่ใช่อันนั้นนะคะ อันโน้นคือแมวนะคะ และอันสุดท้ายค่ะ งงๆใช่ไหมคะ โดเลวะ ถ้าสมมุติว่าคนนี้เป็นคนถามนะคะ คนนี้เป็นคนถาม คนนี้เป็นคน ไม่ใช่ ดูจาก question mark ตรงนี้ใช่ไหมอันนี้เป็นคนถามก็แล้วกันเนาะ อันนี้เป็นคนตอบใช่ไหมคะ ดูจาก question mark แล้วคนนี้น่าจะเป็นคนถามใช่ป่ะ นี่เป็นคนตอบนะคะ ก็จะเป็นโดเลวะอานาตะโนะคาสะเดสกะ ประโยคนี้ก็จะเป็นอันไหนคือร่มของคุณใช่ไหมคะ เวลาเราตอบนะคะ อันนี้ถ้าเป็น question mark เนาะ เวลาตอบเราก็ตอบไปเลยว่า ถ้าอยู่ใกล้คนพูดใช่ไหมคะ เราก็ใช้โคเล ถ้าอยู่ใกล้คนฟังโคเลใช่ไหมคะ ถ้าอยู่ใกล้คนฟังก็จะเป็นโซเล ถ้าอยู่ใกล้ทั้งคนพูดคนฟังก็จะเป็นอาเลนะคะ ลงท้ายด้วย des ปกติเลย ก็ถาม des มา หนูก็ตอบ des กลับนะคะ จบแล้วนะคะ หลักการใช้โคเล โซเล อาเล แล้วก็โดเลนะคะทีนี้มาเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงเนาะ เวลาเราถามใช่ไหมคะ อย่างเช่น เราจะถามอย่างข้างบนใช่ไหมคะ ถามเกี่ยวกับหมวดหมู่ใช่ไหมว่าไอ้หมวดหมู่เหล่านี้คุณชอบอะไรใช่ไหมคะ ขออนุญาตมาลงตรงนี้กันแล้วกันเนาะ เปลี่ยนสีนิดนึง เปลี่ยนเป็น สีแดงแจ๊ด ตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ เป็นเรื่องของการใช้คำถามนั่นเอง ถาม ความชอบนะคะ เวลาเราถามใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องแรกเนาะ เป็นเรื่องหมวดหมู่ใช่ไหมคะ เป็นเรื่องหมวดหมู่เราก็จะหมวดหมู่ขึ้นก่อนนะคะเลี้ยวหลี่ยกตัวอย่างเช่นเลี้ยวหลี่ เลี้ยวหลี่วะนะคะ ชอบอะไรใช่ไหมคะ ก็จะเป็นนั่นหนีนั่นเองค่ะ นั่นหนีกะสึคิ เดส กะนะคะ อย่าลืมเนาะ ให้จบประโยคเพื่อเป็นคำถามนะคะ ลงท้ายด้วยคะ อันนี้คือคำถามนะคะ ส่วนเวลา answer ใช่ไหมคะ เวลาหนูตอบนะคะ หนูก็ใช้เป็น ก็ไม่ต้องใส่ประธานละ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเขาพูดถึงอะไร พูดถึงเรียวหลิหรืออาหารนั่นเอง หนูก็ตอบไปเลยว่า เกียวซะ เปลี่ยนละ เกียว ซะ เกียวซะกะ 好きですนะคะ ก็คือหนูสามารถละประธานทิ้งได้เลย นะคะแต่ถ้ายกตัวอย่างเช่นเพิ่มเติม อย่างเช่น คุดาโมโนะใช่ป่ะ คุดาโมโนะ คุดาโมโนะ วะนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เป็นหัวเรื่องใหญ่เนาะ หรือประเภทหรือหมวดหมู่ใหญ่นั่นเอง นั่นนี่ยังใช้นั่นนี่ได้นะคะนี่กะ สึคิ เดส กะ เวลาตอบก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็ยกมาอย่างเช่นเซนเซชอบ อิจิโกะก็แล้วกัน อิจิโกะก็คือสตรอเบอรี่นะคะ อิจิโจ อิจิโจ อะไรคืออิจิโจ อิจิโกะกะ สุกิเดส สุกิเดสนะคะทีนี้ค่ะมาหัวข้อที่2เนาะ เราต้องการถามชี้เฉพาะบุคคลค่ะว่าคนคนนี้ชอบอะไร ตรงนี้สามารถเปลี่ยน question word ตรงนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนได้นะ ยกตัวอย่างเช่นในเซถามว่า ยามาดาซัง ยามาดาซังวะ何が好きですか何が好きですかยามาดาซังชอบอะไรใช่ไหมคะ เวลาเราตอบยามาดาซังก็จะตอบว่า猫が好きですตรงนี้นะคะ ละประธานทิ้งได้ ทีนี้ถ้าเราจะใส่ประธาน สมมติเราถามกับยามาดาซังใช่ไหม ยามาดาซังก็จะตอบว่าวาตาชิวะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราขี้เกียจใช่ไหม เราก็สามารถใส่ไปเลยว่าเนโกะ กะ สุกิเดสละประธานทิ้งไปเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราพูดถึงใคร พูดถึงอะไร ค่ะอีกอย่างหนึ่ง สมมุติว่า เปลี่ยนจากนั่นนี่ นั่นนี่มันใช้กับสิ่งของใช่ไหมคะ ที่แปลว่าอะไร ทีนี้เราจะมาถามเรื่องนี้ใช่ไหมคะ ว่าชอบใครใช่ไหม あなたは誰かนะคะคำว่า誰แปลว่าใครนั่นเองนะคะ誰ใครเนาะแล้วก็何อะไรนะคะ誰が好きですかเวลาเราตอบก็เหมือนเดิมค่ะยกตัวอย่างเช่นอะไรดีあなたが好きですงงไหม好きですถามว่าคุณอะชอบใครเหรอเขาบอกอ๋อชอบคุณนะคะเป็นแฟนคบกันจบ happy ending นะคะประมาณนี้เนาะวิธีการถามก็มี2แบบเหมือนเดิมนะคะก็คือถามด้วยหัวเรื่องใหญ่หรือประเภทของมันกับอีกแบบนึงก็คือถามว่าคุณคนนั้นหรือสิ่งคนที่เราคุยด้วยนะคะชอบอะไรเลยนะคะโอเคให้เคียววะโอวาริเดสจบบทที่3แล้วนะคะเดี๋ยวก็จะมีใบงานของบทที่3รวมๆให้อ่ะใช่อาจจะเป็นใบงานรวมเลยนะคะเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนเนาะはい、今日は終わりです。じゃあまた。